ครับสำบายดีช่วง หาโมงกว่าๆพี่น้อง ที่บ้านสวนวัชรพลโซนอิงดอยนางอยู่ <laughs> เออเปิดระบบน้ำพลังโซลาร์เซลล์ ใส่ร่องมะพร้าวทุก ทุกร่องทุกแถวพี่น้อง เออ โซ่หนาเจ้าหน้ามันนี่ ลูกเจ้าว่าที่พ่อเจ้าฮ้อนแดดมันซื้อหมวกใบว่าไงไว้ว่ามันก็ดง <laughs> ผู้ลางคนก็บ่เห็นหน้าเห็นตาเทียได้ยินแต่เสียงเจ้าของ ช่อง YouTube ว่าซั่นเออ บ่แม่นบ้าสมน้อยเด้สิแปดสิบแล้วเด้พี่น้อง เจ็ดสิบกว่าปี <laughs> เจ็ดสิบสามปีแต่สิเต็มละเดือนพฤศจิกายนนี่ก็สิเต็มดอก นะครับอ้าวเฮ็ดงานมื้อนี้ก็สิ สาธิตวิธี กรีด บักพร้าวซึ่งมันก็ใกล้จะครบสองปีแล้วอีกเดือนเดียว นะครับเดี๋ยวนี้กรกฎาแล้วบ่พอเดือนซะแม่เนาะเจ้าหน้าก็สิงหา <laughs> หนึ่งสิงหาก็ครบ สองปีเต็มของมะพร้าวน้ำหอมปลูกไม้ส้นอิงดอยภูเม็ง อ้ายกลมเปิดว่าวน้ำเพิ่นพี่น้อง เปิดว่าวน้ำเห็นไปทุกร่องตัว เออ หญ้าออกที่หลัง <laughs> เออมันมีสี่แถวก็เปิดสี่สี่ สี่ว่าว เออเพิ่มความชุ่มชื้นให้ต้นมะพร้าวอีกมันก็ฟุ้งพักแล้วนะน้ำพลังโซลาร์เซลล์เนาะ เออ เสียเงินเทียเดียวหกหมื่นแล้วเลย อืม ตอนนั้นก็เป็นน้ำหมู่บ้านดอก <laughs> เออเออกลุ่มหนักกลุ่มดังสิล่ะ บ่มีตากล้อง บ่มีมือกล้องมาจับให้จับเอาเอง ทำเองทรงเองนะครับ นี่แล้วมันครบอายุมันแล้วก็ต้องกรีดอยู่เรื่อยเด้พี่น้องเนี่ย ต้องกรีด เอ่อต้องกรีดลงไป แต่ว่าซอยเหลือเขาใช้คัตเตอร์หรือว่ามีดเขาเขา เออซอยเหลือเขางะ เออ นะครับ กรีดอยู่สิละ กรีดให้มันขาดเลยพี่น้อง กรีดให้มันขาด ซอยเหลือเขา อืม นี่แบบนี้ละเขาก็เบิ่งศัตรู ไปนำ ว่ามันเป็นจังได <laughs> เออ กั้นตั้มๆมันมันแห้งยังดึงออกได้พี่น้องห้ามตัดเป็นอันขาดเด้อ ให้มันปูดินอยู่หั่นละ อืมเออ นี่ก็ซอยเหลือเขาให้เขางะ ใส่คัตเตอร์เขาเขา กรีดแยกออกไปเรื่อยๆสิแล้วล่ะ บางทีเหลืออยู่ติ่งตีเดียวก็บ่ขาดดิ <laughs> แต่ว่ายอดอ่อนห้ามแตะ อันแตะน่ะมันสิหัก เขาจะคอยพัฒนาเขาไปเองดอก เออแดดดิพี่น้องแดดแดดเป็นได้ไหม เออผมก็เฮ็ดเทียละโซน บ่แม่นว่าจะให้แล้วมื้อเดียวดอก นะครับ เออนี่ก็กรีดซอยเขา ซอยเขางะจังซี่ล่ะ กรีดตรงพี่สุดปั๊บพี่แหละพี่น้องเดี๋ยวเขางะเขาเองดอก <laughs> เออ เออ เขาซอยเหลือเขานะพี่น้อง จังซี่ นี่ มันจำเงามาปลด เขาก็ขยายเงาของเขาออก เออ ปลายปีนี้ก็แท่งจันเบิดทุกต้น นะครับ ปลายปีนี้ก็แท่งจัน ครบสองปีก็เริ่มบัดนี้ ก็ต้องเอาใจใส่เป็นกรณีพิเศษเด้ นะครับ ในช่วงนี้ <laughs> กรีดลงไปคนละ เราเดี๋ยวค่อยขยายพันธุ์ขยาย กาบของเขาออกดอก นะครับ นี่เอาคัตเตอร์เขาเขา เออค่อยแกะค่อยแงะที่แหละพี่น้องเอ้ย <laughs> มันก็บ่มีเฮ็ดง่ายเด้ ต้นไม้ต้นอะไรเฮาก็ได้ อืม ผมก็ค่อย เฮ็ดไปเทละแถว เออช่วยเดี๋ยวเขาไปเทละแถวไปสิแหละพี่น้อง เริ่มจาก บนลงล่างเออบนแล้วพี่น้องเป็นห้อยซ้ำนี่ก็พอ เออ หมายไปพร้อมนี้มันจะหลง ว่าเขาเฮ็ดฮอดไสแล้ว <laughs> มันสิงง เอองะออก งะออก งะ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 งงพร้อมนี่ล่ะ <laughs> สัปดาห์หรือว่าเดือนละครั้ง อืม ต้องดูตรงมันดิ กี่ขั้นว่าได้ดิ นะครับต้องดูตรงมันจังหน่อย อืม กรีดจากล่างขึ้นบนก็ได้ มันจะกรีดจากบนลงล่างก็ได้คือกันเออ <laughs> กรีดดูสิเลยพี่น้องเอ้ย อ้าวนี่ โอเค โอเคไม่ให้สอน คือซอยเหลือเข้าเจ้า เข้าเจ้า อ่าแต่เลื่อนไว้เดี๋ยวเต็มที่ ก็ต้องมีสิ่งกีดขวาง <coughs> ให้ขาดได้ดิพี่น้อง กีดให้ขาดเลย ว่าไม่ให้เหลือตื้นๆเออนี่แบบนี้ เออใส่เวลาเติบ ผมจะเห็นเทละโซนเทละแถว ฟ้าก็คึมๆพี่ละมือนี่ก็ได้ บ้านแจ้งจังปางมันที่ส่งวิขี่ป่ามาอีกแล้ว <laughs> เอออันนี้เป็นการช่วยเหลือ เออนี่การแห้งเดือนหน้าก็ได้เอาออก การแห้งแห้งเดียวหรอ อืม กรีดแต่นี่ครับกรีดกรีดลง กรีดจากบนลงล่าง เออ มาออกจังน้อยซอยเหลือเขา <laughs> ซอยเหลือต้นไม้ บ้านเขาเอิ้นใบคาบ ก้านใต้ๆนะมันแห้งดีเนาะฉันดึงออก อย่าไปใจห้อนดึงออกมันสิต้นมะพร้าวเขาจะบ่เตี้ยเด้ สิสูงเตี้ยเดียวขึ้นมาดิ <laughs> อืมกรีดแบบนี้เด้อพี่น้องเอออืม ชุดมาผุดแล้ว ขยาย คือขยายแบบนี้ อ่า วินน้ำผมเนาะแต่ผมก็วิน <laughs> อืม กรีดซอยเหลือเขา กรีดจากบนลงล่างนี่ นี่ผมกรีดแต่เบิ่งอยู่นี่ มันบ่มีผู้ใดจับกล้องของผมเนาะถ่ายทำผู้เดียว ถ่ายทำคนเดียว ผู้เขาเจ้าจอบเบิ่งเขาเจ้าที่หัวขวนว่าเป็นบ้าอยู่น่ะ เอาความสุขของคนครับพี่น้อง ความสุขคนทุกคนทำการเกษตร กรีดแบบนี้ กรีดลงไป อย่าให้มันถึงยอด กรีดลงไป มันก็ถึงงะงานของเขาอยู่ดอก ธรรมชาติ ต้องกรีดให้ขาดดิล่ะมันกรีดแบบ เออแค่เดียวแล้วเลยเพราะงั้นกรีดให้ขาด เออโอ้ น้ำพลัง โซลาร์เซลล์นี่ก็ได้ แน่นอนเลย หงเปื่องเปื่องเลย ก็บ่เปิดทุกมือดอกสองมือสามมือเปิด กรีดจากบนลงล่างเฮ้ยตัวเดียวพี่น้องอาลาดอาลาดลงไป เอ๊บมันงอมับเห็นว่าหันเป็นเป็นแบบนี้ซอยเหลือเขา ซอยเหลือแบบนี้ แต่ละต้น <laughs> ลักษณะต้นของเขาเจ้าก็โอเคอยู่ นะครับ กรีดกรีดกรีดลงไป โอเคใช้ได้ <laughs> ได้ละ แถวเฮ็ดลงไป มันนี่มันเฮ็ดงานหลายหม่องเลยเพราะมันปานใด อืม บายบายแรงมากที่เป็นตอนต้นไม้ ที่ บ้านไร่นาเรา แล้วก็สิเจิดไปหน้าบ้านซุ่มชนดิแม่บ้านทำงานอยู่กุนถา บอกหลานหลานไปว่าเป็นบุ ท่านตื่นที่ผู้ปัน อ่า โอ้พี่น้องเอ้ยแดด แดดอภิมหาแดด แดดก็บ่ต้องย่านเฮาชีวิตเกษตรกรนี่ ลุยลูกเดียว เออโอเค เนี่ย เฮ็ดเป็นจังหวะ <laughs> ทำเป็นจังหวะ ทำเป็นจังหวะตามลีลาของเขาล่ะ อืดอือสุดปั๊บดีครับพี่น้อง โอเค อืม ผ่าน ผ่าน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  ต้นน้อยก็เกลียดคือกันดิ มันก็ใหญ่ว่าท่านกันเนาะ <laughs> ตามโครงสร้างของเขาล่ะ กรีดคือเขาล่ะ อืมสุดปั๊บนั่นโอเค นั่น อ่ะทั่วละ ทั่วดินผมอ่ะทั่วลิสงผมแตก เกิดแถวสะพี่น้อง จนนั้นก็หญ้าออกเอาปุ๋ยใส่ เออ ก็โอเคส่วนตัว ผักหอมก็กำลังงาม ผักหอมแบ่งก็กำลังงาม สีดาหรือว่าฝรั่งก็กำลังแตกยอดปลูกเจ็ดต้นซื้อไม่เจ็ดต้นดิ ซื้อไม่ไม่เต็มพื้นที่ด้านนี้ ส่วนไม่ผล เออหมักทั่วก็เกิดดีผักแตงก็เกิดดี เป็นแถวอักลากเลย น้อยก็สัปดาห์หน้าก็ซักข้างเต้ กูไปอยู่ไปกินซะแล้วพี่น้องไม่ต้องให้ดินบ้าง อ๋อสำบายดี ตอนสายๆมื้อนี้ ว่าพอหลายแล้วผมฮ้อนแดด ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี เพื่อนๆที่ติดตามเด้อนะครับ ที่ติดตามเบิ่งช่องของผมตลอด ให้กำลังใจกัน เศร้าสวนมะพร้าวน้ำหอมโซนอีสานบ้านเฮาสำบายดี สายๆมื้อนี้ครับผม